สวัสดีครับพบกับคา r o ออฟโนกันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรเชิญรับฟังกันได้เลยครับเครื่องยนต์ s k y a c t i v ีฟหรือเครื่องยนต์สกายแอคทีฟเบนซินคือเครื่องยนต์เบนซินเจเน r เรชันใหม่1ใน5นวัตกรรมใหม่ของรถยนต์จากเทคโนโลยี s k y a c t i v ีของมาดด้าที่ทั้งแรงและประหยัดเทคโนโลยใีใหม่ของเครื่องยนต์เบนซิน s k y a c t i v ีฟจีทำให้เครื่องยนต์สันดาปภายใน ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงโดยตรงเข้าสู่ห้องเผามหม้อย่างมีประสิทธิภาพทําให้มีอัตราส่วนกําลังอัดสูงช่วยประหยัดน้ํามันมากขึ้นแรงบิดเพิ่มขึ้นและค่ากา๊์ดคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงข้อได้เปรียบของเครื่องยนต์สกายแอคทีฟเบนซินคือเป็นระบบฉีดน้ํามันเชื้อเพลิงตรงที่ไม่เหมือนใครอันเป็นผลผลิตจากความคิดรเริ่มทางวิศวกรรมที่เกิดจากการทำงานเป็นหนึ่งเดียวของมาด้า หลักการทำงานทางเทอร์โมไดนามิกได้ถูกนำมาวิเคราะห์และพิจารณาใหม่ทั้งหมดมาด้าจึงประสบความสำเร็จในการสร้างเครื่องยนต์เบนซินที่มีอัตรากำลังอัดสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาซึ่งเป็นระดับอัตราส่วนกำลังอัดที่พบได้เฉพาะเครื่องยนต์ของรถแข่งระดับซูปเปอร์คาร์เท่านั้นซึ่งในอดีตยังไม่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้แต่ในปัจจุบันมาด้าเอาชนะข้อจำกัดที่เคยมี จนได้เครื่องยนต์เบนซินที่มีอัตราส่วนกำลังอัดสูงในเรื่องอัตราส่วนกำลังอัดต,ต้องพิจนารณาถึงข้อดีและสิ่งที่้าไทยมันอยู่การเพิ่มอัตราส่วนในกำลังอัดเครื่องยนต์เบนซินเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพเชิงความร้อนเพื่อช่วยปรับปรุงประหยัดน้ามันเชื้อเพลิงโดยวิธีการลดการสูญเสียพลังงานอย่างไรก็ตามปัญหาเดิมๆของเครื่องยนต์เบนซินที่มีอัตราส่วนกำลังอัดสูงคือทําให้เกิดการเผาไหม้ที่ผิดปกติ และทําให้แรงบิดของเครื่องยนต์ลดลงไปด้วยอาการนี้เรียกว่าเครื่องยนต์น็อกส่วนผสมของเชื้อเพลิงและอากาศที่เหมาะสมและเทคนิคการยืดเวลาให้จังหวะจุดระเบิดช้าลงกว่าเดิมได้ถูกนํามาใช้เพื่อป้องกันอาการน็อกทําอย่างไรให้เครื่องยนต์เมียตาส่วนการอัดสูงโดยปัสจากอาการน็อกอาการเครื่องยนต์น็อกมักจะเกิดขึ้นเมื่อการชิ่งจุดระเบิดก่อนที่หัวเทียนจะจุดระเบิดให้เกิดประกายไฟ เพราะอุณหภูมิและแรงดันในกระบอกสูบเกินไปอาการนี้สามารถแก้ได้โดยลดปริมาณแรงดันของกา๊าซที่ค้างในกระบอกสูบในห้องเผาไหม้มาด้าจึงพัฒนาต่อพ่อระบบไอเสียที่ยาวเป็นพิเศษแบบ421เพื่อป้องกันไม่ให้กา๊าซไอเสียที่เพิ่งออกจากกระบอกสูบไหลย,ย้อนกลับเข้ามาในห้องเผาไหม้ได้อีกจึงช่วยลดอุณหภูมิขณะอัดลูกสูบไม่สูงจนเกินไปเท่ากับช่วยลดอาการนอ็อ ช่วงเวลาการเผาไหม้ก็ถูกลดลงด้วยการเผาไหม้ที่รวดเร็วขึ้นทําให้ส่วนผสมของอากาศน้ามันเชื้อเพลิงที่ยังเผาไหม้ไม่สัมผัสกับอุณหภูมิสูงในเวลาที่สั้นลงกว่าเดิมเพื่อให้การเผาไหม้ตามปกติเกิดขึ้นก่อนเกิดอาการน็อกดังนั้นเครื่องยนต์ใหม่จะใช้ลูกสูบพิเศษที่มีโพงอยู่ด้านบนเพื่อเพิ่มให้เปลวไฟที่เกิดขึ้นในช่วงต้นของการเผาไหม้กระจายออกไปโดยปราศจากเสียงกีดขวาง และใช้หัวฉีดนด้ำมันเชื้อเพลิงแบบมีจำนวนรูฉีดที่มากกว่าเกา่ามาช่วยเพิ่มความเม่นยำและเพิ่มคุณภาพการสเปย์ของเชื้อเพลิงเมื่อทำงานร่วมกันกันกบท่อระบายไอเสียแบบ4-2-1นวัตกรรมนี้ส่งผลให้แรงบิดได้มากกว่าเครื่องยนต์มาสด้ m z r ผู้ขับขี่ในปัจจุบันจะรักส Sky Active เบนซินที่มีแรงบิดสูงตลอดช่วงการทำงาน ของรอบเครื่องยนต์และยิ่งกว่านั้นยังประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึง15%เ์การลดการสูญเสียจากการปัม๊มการที่จะปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นั้นได้ข้อแรกต้องลดการสูญเสียจากการปัม๊มหรือจังหวะที่ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นเพื่ออัดอากาศในจังหวะดูดอากาศเข้าที่เรียกเป็นภาษาทางเครื่องยนต์ว่าจังหวะด,ดูดคือเมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ลงเพื่อดูดอากาศหรือไอดีเข้าไป ปริมาณของอากาศที่เข้าสู่กระบ,บอกสูบจะถูกควบคุมได้ลิ้นปีกผีเสื้อที่ตั้งอยู่ก่อนที่จะถึงท่อไอดีโดยทั่วไปแล้วที่ภาระเครื่องยนต์ต่ำเครื่องยนต์จะต้องการอากาศในปริมาณน้อยเมื่อลิ้นปีกผีเสื้อปิดเกือบสนิทความดันในท่อไอดีและกระบ,บอกสูบจะต่ำกว่าแรงดันบรรยากาศภายนอกเป็นผลให้ลูกสูบต้องเอาชนะสภาวะสุญญากาศซึ่งนี่คือการสูญเสียจากการปั๊มและแน่นอนว่า เป็นผลกระทบเชิงลบกับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ m a z d a พยายามลดการสูญเสียจากการปัม๊มโดยแก้ไขจังหวะการเปิดปิดวาล์วดีและให้เสียในลำดับขั้นโดยเปลี่ยนจังหวะการเปิดและปิดวาล์วทำให้ปริมาณอากาศที่ไหลเข้ามาในห้องเผาไหม้ถูกควบคุมด้วยวาล์วแทนที่จะเป็นลิ้นปิดปิดเสื้อแบบเก่าในระหว่างจังหวะดูดขนาดที่ลูกสูบเคลื่อนที่ลงลิ้นปีกปิดเสื้อและวาล์วดี จะถูกสั่งให้ทำงานเปิดกว้างที่สุดโดยปกติจังหวะดูดจะสิ้นสุดลงเมื่อลูกสูบถึงศูนย์ใต้ล่างแต่ถ้าวาล์วไอดีปิดณตอนนี้จะทำให้มีอากาศในกระบอกสูบมากเกินไปดังนั้นเพื่อกำจัดอากาศส่วนเกินออก SVT จะสั่งให้วาล์วไอดียังคงเปิดอยู่เมื่อลูกสูบที่จะเริ่มเคลื่อนขึ้นเข้าสู่จังหวะอัดแล้วจะปิด เมื่ออากาศส่วนเกินได้ถูกดันออกไปแล้ววิธีการนี้เป็นการใช้ s v t ช่วยลดการสูญเสียจากการปั๊มโดยช่วยให้กระบวนการเผาไหม้โดยรวมทั้งหมดมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นก็จบกันไปแล้วนะครับกับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรกปดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปดกดไลค์ถ้าถูกใจโปดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปดกด u u s สไคร์อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนอัปเดตคลิปมาใหม่นะครับ